Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
เอ้ย ไอตัวปัญหามา
ผมแพ้ดิ ไม่มีตัวปั๊มตังค์อ่ะ
มีไอเจมไง
ฮะ
มีเจมไงอะ
จบเอ้ย double damage เหรอ เอ้ย double damage ชิบหาย กูลืมดู แอคอยู่ไหน
โอ้เงินไม่พอแน่
อยู่บ้าน
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวเพื่อนก่อน
เมื่อกี้ขอโทษ ไม่ทัน
เอ้ย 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 กูไม่น่าสู้เลย
ตอนตัวตัวกันไหม
วันนึงดิ
กู
ได้
สู้กันเฮีย
คนตอนนี้ก่อน
ในนี้ดิลูกผู้ชายเปล่าเดี๋ยวโอ้
เดี๋ยวก็ต้องดิฟก่อนแล้วดิฟดิฟคิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ยน่าจะมีเฮียนั่นมาด้วยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วคราวนี้ไปไหนต่อ
ไอ้เหี้ยไหนไอ้เหี้ยพีทเหรอ
เออไม่มีเฮียพีแล้วหมดหา
อ้อมนี่ก่อน
เอ้ย
โอ้ย
ไม่เกือบตายแล้วกู sniper ระวังนะ มันอยู่แถวนั้นน่ะ
อ้าวเหรอครับ เดี๋ยวผมหนีอะ
เฮ้ย sniper กลับก่อน
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กลับก่อนมันอยู่
สิบสี่ต่อสี่สิบว้าว
ไปแถวนั้นกันพี่แอคไม่ไหวแอคไปฟาร์มป่าแล้วเอ้ย
อ่าตอนนี้พวกเราก็บุกป้อมกลางกันแล้วนะครับผม
หน้าสุดท้ายอ่ะ
เนี่ยเนี่ยด้านกลางเนี่ย
หน้าสุดท้ายเดี๋ยวอ๋อหน้าสุดท้าย
โอเค
ถ่ายได้ถ่ายตลอดไหมเลยว่าถ่ายเป็นฉากเป็นฉาก
เป็นฉากครับผม ตลอดคงไม่ไหวอ่ะ
ยาวเกิน
Proof of อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ไดจะเต็มแล้วด้วยเนี่ย
ความเร็วในการโจมตีป่ะครับ ใช่ป่ะครับ
ก็ซื้อสิครับคุณจะรออะไร
ถามก่อนไงครับ เผื่อซื้อผิด
โอเคทำลายป้อม
ซื้อแล้วกดที่รองเท้าให้เปลี่ยนเป็น
ซื้อผิดตังค์หมด
สีเขียวครับ
ฮะรองเท้าน่ะ รองเท้าไหน
บวกอย่างเดียวเลยเนี่ย
กัน
กดที่รองเท้าอ่ะ
เออมันซื้อไม่เป็น อ๋อกดที่รองเท้า
ผมบวกจนป้อมแตกแล้วเนี่ย
กด อีกทีครับ
พ่นไฟใส่คลิปเลยก็ได้พี่พัดได้ตังค์เยอะนะพ่นไฟใส่คลิปอ่ะถ้ามันเหลือแบบ
โอเคเสร็จแล้ว
ไม่ต้องพ่นละไม่ต้องพ่นละไม่ต้องพ่นละมันพ่นโดนหลายตัวไงก็
ซื้อ
โอเคบุกกลาง
พ่นโดนหลายตัวพ่นไปตัวสุดท้ายทำไมอ่ะ
อืมซื้อแล้ว
มันพ่นโดนหลายตัวก็พ่น
โอเคครับผมตอนนี้กำลังฆ่าโฮเซ่ครับผม
แทงหน่อยดี
สองพันสองอ่ะ
โอเค โอ
เย่
้
ฮะ
เออผมคีปผมตามได้อ่ะ
ฮะ
โฮเซ่
อันสอง
ดีดีละ
ดอง
เหรอครับ
ดีละ
พันสองอ่ะซื้อสิครับหน้าสาม
พี่พัดแทงเลยครับสุดที่สุดละแปลงร่างพี่พัดติดแปลงร่างตีป้อมเลยแปลงร่างแปลงร่าง
หน้าสามอันสอง
สองสองคนนั้นคง
ซื้อแล้วครับ
คงคงคงออกของกันจบเกมอ่ะ
แปลงร่างดิพี่พัดแปลงร่างได้ยินไหมเนี่ย
ผมบอกหน้าสาม
แปลงร่างผมให้มานานแล้วแปลงร่างสิ
ฮะ ก็หน้าสาม
พี่พัด
บอก
ก็ใช่
หน้าสาม
เอออะไร
จะตายหากันหมดเลยเหรอ
ตอนนี้คิวได้หนึ่งแล้วนะครับผมโอเค โอ้โหสุดยอดมาก
เย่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 
โอ้ปัญญาอ่อนเลยเรา
ค่าน้องกูต้องหมดเลย
อ่าดูว่าเจมเจอชีวากาศยังชีวากะ
ชีวกาศคืออะไรครับผม โล่เหรอ
ชีวากะ เนี่ยไออยู่ร้านข้างๆกลมวงกลมอ่ะไอดาบสุดท้ายอ่ะ
รอผมเกิดก่อน
กดคลิกดูที่ร้านไม่ต้องเกิดก็ได้กดคลิกดูที่ร้านอ่ะ
ครับผม
แล้วกดอัปเกรดอ่ะเห็นปะ
เอออัปเกรดอันไหนมีเพียบเลย
แล้วก็ไอ้ดาบดาบดาบอันสุดท้ายอ่ะไอ้ข้างๆวงกลมอ่ะ
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะฝืนสังขารกันทำไมจะ
อ๋อ
แล้วก็เลื่อนแล้วก็หาดูมันจะมีชีวากาศอยู่อ่ะเห็นไหม
แพ้อยู่แล้ว
โอโอเจอแล้วครับผม สี่โหสี่พันเจ็ด
ออกไอ้นั่นแหละ แต่คุณก็มีคาถาแล้วอันนึงไงเหลือแค่ไอ้พันสี่กับไอ้หกร้อยอ่ะ
เกมนี้ เกมนี้ต้องชนะให้ได้เราแพ้มาหลายเกมแล้ว
เหลือ แค่สองพันก็เสร็จแล้วของคุณเจมอ่ะแค่สองพัน
อ๋อ
คุณออกของไปเสร็จไปทีละอย่างทีละอย่างเลยไม่ต้องออกอะไร
แล้วผมต้องออกอะไรต่ออีกเนี่ยอย่าบอกนะต้องออกชื่อโล่แวมแวมการ์ดอีกอันหนึ่งอ่ะ
ออกรองเท้าก็ไม่ถูกผมบอกว่าออกรองเท้าอาคานะ ไม่ต้อง ออกอะไรดีอะออกดาบคู่ไงแซงกันยาฉะ
อ้าวทำไมผมออกไม่ได้อ่ะ
ผมมีอยู่สองพันเจ็ดอ่ะ
คลิกขวาซื้อดิ
ออกแวมการ์ดหรือเปล่า
ฮัลโหล
คลิกขวาซื้อ
กดออกยังไงครับผม
คลิกขวาไงคลิกคุณคลิกซ้ายเข้าไปที่ชีวากาศใช่ไหมมันจะมีข้างล่างเห็นไหม
เฮ้ย
กดดูตัวตัวผมก็ได้แวนแวนการ์ดอ่ะ
มัน
นี่
ผมซื้อดาบแดง
คุณระวังนะมันเกิดหมดแล้ววะ
ไอเนี่ยเกมเห็ดกดชีวากาศเข้าไปอ่ะกดคลิกซ้ายใส่ชีวากาศอ่ะเห็นปะ
ครับผมคลิกแล้วไม่เห็นติดเลย
คลิกซ้ายนะน่าจะมีข้างล่างอ่ะข้างล่างจะมีส่วนประกอบของมันอ่ะ
แอคตีคลิปแอคตีคลิปแอคตีคลิป
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งคุยกันนะดิอย่าคุยกัน
อ๋อให้ซื้อเลยใช่ไหม
ซื้อเพจเมลอ่ะซื้ออันทางซ้ายคลิกขวาซื้อทางซ้ายเพจเมลอ่ะ
นะเดี๋ยวป้อมแตก
โอ้ไม่พอ
คุณเอาป้อมมาผมให้แอคเอาป้อมมาผมให้
แล้วก็หกร้อย
แอคมาดิเอาป้อมดิแอคเอาป้อมดิ
มันผมขายของแล้วกัน
พี่พัดออกดาบคู่พี่พัดพี่พัดออกดาบคู่เลยพี่พัด
แอคเอาป้อมแอคเอาป้อม
รู้จักดาบคู่ไหมแซงกันยาฉะ
ออกของก่อน
อ้าวบุกมาแล้วเหรอตอนไหนเนี่ย
ไม่เงินไม่พอเงินไม่พอ
ดูผมดิแต่
อ่าตอนนี้พวกเราก็กำลังทำลายป้อมนะโอ้จะชนะแล้ว
ดูผมดิผมเปิด skill ได้ตลอดเลยอ่ะดูดิเปิด skill ได้ตลอดแบบแบบไม่เสียเลือดเลยอ่ะ
มันไม่ลดหรอครับผม โอ้โห
มีใจใหญ่อ่ะอึดมากเลยอ่ะเปิด skill ได้ตลอด
สาวบัตเตอร์ไฟแล้วอ่ะ
เอ้าผมคุมตัว
เฮ้ยเลย
เฮ้ยโฮเซดูที่ตัวผมเห็นตัวผมไหมโฮเซ
ตัวในไม่ได้อะ
เห็น
อะไร
เอ้ยอะไรเนี่ยกระเด็นเลย
โอเคครับผมเราก็ชนะ
ป้อมแตก
อ่า
ถ่ายรูปตอนชัยชนะไว้
เออ
โอ้ทีมผมชนะนะ
จะบอกจะบอกว่า
เย่ชนะได้ไงก็ไม่รู้ทีมผมแต่อย่างนี้
เออเป็นฝ่ายชนะ
Radiant Victory
ชนะได้ไง ชนะเฉยเลย
เลือก
แล้ว
งงมาก
เงิน
โหแล้วทีมผมแม่งมีกากทั้งสองตัวด้วยนะเนี่ย
แต่ก็ชนะ
เออทีมผมชนะแล้ว
ผมชนะแล้วเย่
ผมกล้าสุดๆเลยเนี่ย
ผม
ดูดิ
ไม่จะบอก
The Radiant
ผมยังเวลสิบหกกันอยู่เลย
ผมกากที่สุดแล้วในทีมอ่ะ
K
โอเสยังเป็น
พี่พัดเก่ง
ดู
ยี่สิบแล้วไอ้เหี้ย
ดูทีมผมเลย
พี่พัดกับเจมมาเก่งไงแต่ผมผมกากที่สุด
ครับผมครับผม โอ้
ผมตายขี้หน้า
แล้วในทีม
ตลกแล้วผม
Survival War ก็จบลงแล้วนะครับผม
ใครเงินเยอะสุดครับใครเงินเยอะสุด
เอาพันก็เอง
พี่พัดไงพี่พัดกันเยอะสุดไงพี่พัด
โอ้ท่านนั่นแหละเงินเยอะสุด
เจอกันคลิปหน้านะครับผม
ผม